เธอแต่งตัวหนาวหนึ่งอวดชุดที่แพนชุดที่แพนคือเวอร์มาก
ชูแผ่นคือคอเต่าอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพา home tour เวอร์ชั่นคริสต์มาสนะคะ ก็คือในบ้านมีเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปบ้าง
ใช่แล้วฮะ
แล้วเราก็มาแต่งเป็นคริสต์มาสแบบคุมโทนนะคะ ก็คือเราจะไปใน way แบบเขียวๆน้ำตาลขาวอะไรเงี้ยมีแดงแซมๆบ้างแต่ว่าไม่ได้แดงเยอะมาก ซึ่งตอนแรกอะนะอยากได้เป็นแบบบ้านแบบคริสต์มาสแบบเขียวขาวทั้งหลัง แต่ไม่สามารถทำได้ก็เลยเออ
ใช่
give up ว่ะยอมแพ้ ก็เลยได้เป็น feel ฝรั่งฝรั่งมาเพราะว่านับก็ไปดู reference จาก Pinterest มานะคะ แล้วก็เอามา adapt ในมุมต่างๆ
อืม
ของบ้านเราที่มันเหมาะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดู แต่ว่าไม่ได้บอกพิกัดนะ เพราะว่านับซื้อมาหลายที่มาก แล้วก็แต่ละที่คือแบบได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือจำไม่ได้อะไรสวยก็หยิบมา
ใช่แล้ว
ได้มาจากแบบจตุจักรอีเกีย อินเด็กซ์เซ็นทรัลสำเพ็งบางกอกคริสต์มาสเขาจะเป็นร้านที่ขายของแบบเยอะมากๆเออเปิดให้ป๊อปให้ดู
อืม เป็น warehouse ปิ้ง
ก็คือที่นี่นะคะ จะเป็นแบบว่าขายของคริสต์มาสโดยเฉพาะสองชั้นของเยอะมาก
ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่เราก็จะได้จากที่เนี่ยเยอะด้วย แล้วก็มีไอจงไอจีอะไรเงี้ยซื้อไปเรื่อย
เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวพาไปดูว่าเรา
เปลี่ยนอะไรบ้างปุ้ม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 นี่
ยูตบหน้าน้องไงอะ เริ่มจากมุมหน้าทีวีอ๋อทุกคนก็คือจริงๆแล้วอะนับอะ flip ฝั่ง
อ๋อเออใช่
จาก home tour จริงๆฝั่งเนี้ยตอนแรกอะ home tour คราวที่แล้วเป็นโซฟาแล้วชั้นวางทีวีก็คืออยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าอันเนี้ยนับกลับฝั่งแล้วรู้ว่าคือพอกลับฝั่งแล้วนับกับจีคุยกันว่าเฮ้ยดีใจมากเลยว่ะที่เรากลับฝั่งมาเหมือนชาวบ้านเขาเพราะจริงๆอะบ้านอะทำให้มาเป็นแบบนี้แล้วพอเรากลับมาทำเหมือนปกติชาวบ้านเขาอะเฮ้ย
เป็นโซฟา สวยว่ะ
สวยว่ะเฮ้ยกว้างว่ะเพราะว่าตอนนั้นอะไอโซฟามันมาอยู่ตรงนี้ พอเดินลงมา มันก็มีตรงเนี้ยชิ้นใหญ่ๆ มันก็จะอึดอัด แต่พอตอนนี้มันลงมาแล้วมันแบบตรงนี้มันโล่งใช่ป่ะ โอเคพอเริ่มจากมุมนี้ก็เอากระจกมาวาง แล้วก็มีรองเท้าบูทรองเท้าบูทมันก็จะให้ feel แบบคริสต์มาสแหละ แล้วก็ก้าวตะกร้าว่าผ้าผ้านะคะ แล้วก็กล่องของขวัญที่เราไปเอากระดาษน้ำตาลห่อเอง
คือเราคือเอาของที่ทุกคนส่งมาให้เราฮะ
อันเนี้ยข้างในอ่ะเป็นกล่องกล่องเปล่า
คอน
พอกล่องเปล่าเราไม่พอเราก็เลยไปเอาคอนเฟกที่เราซื้อมาแล้วยังไม่ได้แกะกินอ่ะ เราก็เลยห่อเข้าไปเป็นคอนเฟกกล่องใหญ่ <laughs> ห่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอหมดเทศกาลเราก็ค่อยมาแกะ
อ้าวพี่แพนมันบังกล้องหมดเลย
โอเค อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมาก ก็เป็นต้นสน คือนับไปเห็นใน Pinterest เขาเปลี่ยนความคิดนับนิดนึงคือคริสต์มาสสามารถมีต้นสนได้
หลายๆต้น
ในบ้านเยอะๆ เราก็เลยมีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ก็คือวางตกแต่ง อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมาก นับไปซื้อฟืนจริงๆมาเลยทุกคน ยี่สิบ โล ไม่สิสี่สิบโล
ใช่ใช่แล้วยังมีอยู่ตามมุมบ้านต่าง
ตอนแรกนะคืออยากได้ฟืนมากๆแต่ว่าหาไม่ได้เลยก็เลยไป search ๆจนแบบเอาจนได้ไปเจอใน Shopee เขาขายแล้วเราก็กดมาเขาขายยี่สิบโลอย่างน้อยแล้วนะเราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะดีแค่ไหนแต่ทุกคนรู้ป่ะสั่งมาแล้วแบบ
ๆมันคู่อาทิตย์
สวยมากเราก็เลยกดเพิ่มอีกยี่สิบเป็นสี่สิบเราก็เอามาตั้งไว้แบบนี้นะคะด้วยความที่มันมีความคริสต์มาสมากแล้วเราก็นั่นแหละของเล็กของน้อยที่สำคัญที่นะบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าสิ่งที่จะทำให้แบบสวยมากๆก็คือเทียนนะก็จะไปเอาเทียนมาวางแบบวางอย่างนี้เลยอ่ะแก๊งแก๊งเทียนต่างๆแล้วก็จะมีแบบ
มี candy
เออ candy พวกอะไรอย่างงี้ก็ปกติ
ไอตัวเนี้ยจีชอบมากเลยเราไปได้มาจากที่ไหนวะ
ไดโซ
ไดโซเออ
หกสิบบาท
แล้วก็ไอพวกถุงเท้านี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ
ถุงเท้าน่ารักมากของนับจะเป็นจิแพนเตอร์นะพูม่า
เออซึ่งเราก็จะไม่เจาะหรือไม่แปะ
ไม่เจาะไม่เจาะไม่แปะไม่อะไรทั้งนั้นยัดรูไว้
<laughs> คือเรายัดเข้าไปในรูอะทุกคน
<laughs> ถัดมาก็ยังคงเป็นเชิงเทียนต่างๆนะคะเป็นตะเกียงแล้วก็ต้นนี้ไปได้ที่สำเพ็งมาห้าร้อยบาทถูกมากแล้วก็ต้นคริสต์มาสถ้ามันมีขาแล้วเอามาตั้งนับว่ามันจะสวยน้อยกว่าที่เราใส่ในตะกร้าหรือกระถางหรืออะไรเงี้ยก็คือให้มันมีฐานของมันเหมือนเป็นต้นจริงๆแบบนี้ก็คือน่ารักกว่านะคะ
เออ ตะกร้า เฮ้ยจีภูมิใจนำเสนออันนี้อะ
อะไรกันอ๋อเอ้ยอันนี้น่า รักไดโซ
The Gang The Gang The Gang ไดโซแล้วคือมันแบบมันน่ารักตรงที่แบบมันเป็นแบบห้อยๆขาดูดิ
เออมันน่ารักมากโซฟาก็คุมโทน
ในขาเป็นด็อกแดกอะ
<laughs> ไม่มีอะไรมากวางผ้า ให้สีมันเด้งออกมานิดหนึ่งตอนแรกวางสีครีมแล้วจมก็เลยไปหาสีเหลืองมานะคะเพราะว่าถ้าไปสีแดงเราก็รู้สึกว่าแดงไปอะนะไม่ค่อยชอบสีแดงก็เลยเลือกเป็นเหลืองให้มันแบบคุมโทนไปในเวนี้ได้อยู่คริสต์มาสไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้แดงเขียวอย่างเดียวมันก็อาจจะเลี่ยนไปได้ก็เอาสีเหลืองมา
โอเคไปต่อ
ง่วงเหรอชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ารักมากอะไรบ้านๆ
Selection อันนี้เราได้มาจากจตุจักร
ชั้นนี้นับจะให้จิเป็นคนพูดเพราะว่านับจะให้เครดิตนางนางเป็นคนที่แบบส่วนใหญ่เขาเป็นคนจัด
ซึ่งโอเคต้องบอกก่อนว่า
<laughs> มั่วอยู่แค่บอกว่าอยู่มั่วแค่นั้นเอง
เออไม่ค่อยจะบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ของบ้านในการแต่งครั้งนี้ของเราคือหนังสือปลอม
ไม่ใช่หนังสือปลอมหนังสือจริง
หนังสือจริงหนังสือจริงแต่เป็นหนังสือมือสองที่เราซื้อมาในราคาสามเล่มร้อยที่จตุจักรซึ่งมันสวยมากคือถ้าทุกคนสังเกตมันจะไม่ได้เหมือนแบบความ
อ่า
feeling มันจะไม่ได้เหมือนหนังสือปลอม
อืม
มันก็จะได้ความจริงมากขึ้น
อืม
แล้วก็จีบอกนะว่าจีไม่ค่อยอยากให้แบบแต่งคริสต์มาสโดยการที่จะเอาของคริสต์มาสจ๋าๆก็เลยเนี่ยเอาแจกัน
เอาจากการมาใส่
เออจริงๆนี่ไม่เชิงเทียนไม่แจกัน
เออเชิงเทียน
อันนี้เราได้จาก เอช แอนด์ เอ็ม Home ก็เนี่ยแล้วเราแค่ใส่ไอ้หมวกนี้ครับ
หมวกนี้ของใคร
จริงๆหมวกนี้เป็นหมวกพูม่าซึ่งจีบอกนะว่าไม่อยากให้แต่งความคริสต์มาสคือคริสต์มาส
คือหมายถึงว่านับอะจะซื้อแต่แบบซานตาคลอสซื้อแต่แบบอะไรที่แบบคริสต์มาสคริสต์มาสซึ่งนางบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะเกินไป
เออ เออ ใช่คือจีก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราควรซื้ออะไรที่มันเป็นแบบจากกงจากการ
ของพูม่าคือไอเดียของเรานะทุกคนนั่นแหละประมาณนี้หนังสือมันก็ยังมาใช้ต่อได้ของพวกนี้ยังใช้ต่อได้เห็นไหมนี่ก็คือ
ของพูม่า
diffuser นะคะอันนี้หอมๆของจริง
ใช่แล้ว
พวกเนี้ยมันยังเป็นอะไรที่เราสามารถใช้ต่อได้เออ
คือมันยังเป็น decoration อยู่เออใช้คำนี้ว่าเป็น decoration คือก็จะมีพวกนี้แหละที่มันจริงๆมันคริสต์มาสจ๋า
ใช่ แต่ว่าปีหน้าเราก็ยังใช้ต่อได้
ใช่เนี่ย
ต้นนี้น่ารักมากทุกคน ต้นเนี้ยเป็นต้นที่
ตามหายากมาก
จริงๆร้านขายมันเยอะมากแต่มันหมดเยอะ คือนับรู้สึกว่ามันเป็นต้นที่แบบน่ารักมากๆ ถ้าใครอยากจะแต่งบ้านคืออันเนี้ยคือควรมี
แนะนำ
จะบอกว่าหนังสือที่เราไปเลือกมา คือที่เขาขายมือสองอะเราสามารถเลือกเล่มได้ เพราะฉะนั้นเราจะคัดมาเป็นสีแบบนี้
อืม พวกขอบที่แบบเป็นสีครีม
เออ คุมโทน แล้วก็เราก็เอาทองเอาเทียนเอาวอลนัทวอลนัทนี้ต้องมี
ใช่
แล้วเราก็คุมให้ตรงนี้แบบเป็นโทนแบบทองเขียวขาวน้ำตาลนะคะ ส่วนด้านล่าง
ลงต่ำลงต่ำถ้าที่เราดู Pinterest มาค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ฝรั่งเขาชอบวางตะกร้าตะกร้าตะกร้าไว้ข้างใต้แบบพวกที่เป็นซาก
อืม ตะกะฟืนอีกแล้วฟืนฟืนที่เราได้ใช้
เออฟืนเหลือฟืนเหลือ
ฟืนที่เราได้ใช้
อันนี้คือรอบสองอ่ะเราสั่ง
ซื้อมาสี่สิบโลไงมันสวยจริงๆเว้ยทุกคน
ซึ่งเดี๋ยวนี้จะออกไปแต่งนอกบ้านอีกคือเราไม่ได้ใช้แล้วทิ้งนะเราก็จะไป
เออเพราะว่าเดี๋ยวนับทำรอบบ้านแล้วนับก็วางธีมไว้ว่านี้จะไปอยู่รอบบ้าน
ใช่
และมาถึงโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน ฝั่งเนี้ยนับอ่ะจะเปลี่ยนไปด้วยเก้าอี้นะคะ ก็คือนับอ่ะไปซื้อเก้าอี้ตัวยาวมาที่เป็น bench นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะไปเห็นฝรั่งเขาชอบแบบว่ามี bench แบบนี้สองคือเดี๋ยวเพื่อนจะมาบ้านนับอยากให้แบบมีที่นั่งได้เยอะๆ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ มันสามารถนั่งได้แบบห้าคนเลยอะไรเงี้ย นี่ให้ดูหน้าตา มันน่ารักมาก อันเนี้ยนับอ่ะลองเปิดใจไปซื้อร้านใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เพราะว่าเขาราคาดีมากทุกคนที่นับอ่ะลองซื้อก่อน เพราะว่าราคาเขาเลยอย่างแรก สามพัน บาททุกคนแล้วนับอะก็ให้เขาอะทำสีให้คล้ายกับโต๊ะบวกอีกสองร้อยเป็น สามพันสองร้อย แล้วนับแอบไปดูมาว่าในร้านเขาอะมีแบบเซตเป็นเก้าอี้ bench แบบนี้ แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้แบบแชร์อีกสามตัวทั้งหมดราคา เก้าพันห้าร้อย คือแบบถูกมาก ในขณะที่โต๊ะตัวนี้เราซื้อมา หมื่นสี่พัน แต่ว่าเขาก็เป็นไม้ยางพาราประสานนะ แต่ว่าคัตตรง cutting อะไรเงี้ยเขาดีเลยแล้วนะแบบ happy กับเก้าอี้ตัวนี้มาก รู้สึกว่าถูกมาก
เออมันทำให้บ้านดูโล่ง
เออมันทำให้แบบบ้านดูเปลี่ยน mood อะแล้วมันดูคริสต์มาสแล้วมันแบบนั่งสบาย มันนั่งได้หลายคนด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวก็คือเราปูผ้าให้มีความ texture ผ้ามันจะมีความลินินอันนี้นะซื้อที่อิเกีย
เออ อีเกีย
วางพวกเอาอาหารที่เราอยากจะกินแหละ ขนมปงขนมปังผลมงผลไม้ จุดเทียน มีกาแฟ อันนี้ให้ความคริสต์มาสก็คือ
ความสีทอง
ความสีทอง แล้วก็อันนี้น่ารักมากทุกคนก็คือนะใช้ทาสีทองแล้วก็เอาพวงหรีดมาวางนะคะ แล้วก็
มันเรียกพวงหรีดจริงๆเหรอ
เขาเรียกพวงหรีดจริงๆตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเรียกพวงหรีดเหรอ
โอเคโอเค อืม
เขาเรียกพวงหรีดพวงหรีดคริสต์มาส อันนี้เป็นแท่นไม้ที่ซื้อมาจากจตุจักรเก้าสิบบาท แล้วก็วางวอลนัทวางกระดิ่งวางเทียน
ไอ้กระดิ่งเนี่ยแพงมากเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> หรือแบบสามร้อยห้าสิบอะไรแบบเนี้ยแพงแต่แบบ
เออแต่สวยแต่สวยแต่สวยมันดู unique มาก
ยอม ก็คือวางตกแต่งไว้เป็น decoration นะคะ โอเคมาถึงต้น
ไฮไลท์ไฮไลท์
ต้นสนที่หากันนานมากหาหลายที่มากเพราะว่า
คืออย่าเรียกว่าหาคือซื้อผิดมาแล้วอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกไปซื้อสำเพ็งไปได้ต้นเจ็ดฟุตสำเพ็งมาแล้วก็สกิดจีเฮ้ยถูกมากพันแปด
อืม
ซื้อมาวางไม่ได้ว่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
คือแบบมันไม่ใช่จริงๆเราก็แปลกเนื้อะตอนแรกเราคิดว่าต้นคริสต์มาสอะวางอะยังไงก็ใช่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เว้ยทุกคนพอวางแล้วมันมันยังไม่ใช่อะ mood and tone มันยังไม่ได้แล้วก็
ใช่ เครียดนะตอนนั้นอะเครียดนะ
เครียดไปหาหลายทีเราก็เลยกลับไปที่บางกอกคริสต์มาสแล้วก็ได้ต้นนี้มาต้นนี้สูงเจ็ดฟุตราคา หกพันเก้าร้อย เหมือนแบบเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
<laughs> เออเอ้ยแต่มันสวยมาก
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเฮ้ย
ถูกแล้วเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ก็คือ หกพันเก้าร้อย แต่ว่าคืออย่างนี้ทุกคนราคามันแรงเพราะว่าเขาอะทำเป็นต้นเสมือนจริงข้างนอกเขาจะมี texture ที่เหมือนต้นสนจริงๆ
โอ้แต่เขาก็แซมไอ้ความ
อย่างนี้ แต่เขาก็มีแซมอันแบบที่เป็นของถูกมานะแต่เนี่ยมันต่างกันเลยเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือนั่นแหละแพงตรงนี้อีกอย่างหนึ่งทุกคนที่ทำให้ต้นสนสวยลงพื้นเลยจ้ะต้นสนที่จะทำให้แบบทุกอย่างสวยคือต้นสนที่ติดพื้นเว้ยมันไม่เห็นขาไอ้ต้นแรกที่น้ำซื้อมามันเห็นขาแล้วมันก็เลยแบบแต่งแต่งทะแม่งทะแม่งแต่พอต้นสนที่ไม่เห็นขาเลยอ่ะ
อืม ก็อย่างที่บอกเหมือนเหมือนต้นหน้าทีวีที่เราแบบใส่ตะกร้าอะไรเงี้ย
เราต้องใส่ ตะกร้าแต่ต้นนี้คือไม่ต้องใส่ตะกร้าแล้วมันดูมันดูฟูมันดูเต็ม
ก็ feeling เดียวกัน
แล้วก็เราก็แต่งด้วยสีทองทองเงินเงินขาวขาวโดยที่ตอนแรกก็คุยกันเหมือนกันว่าเฮ้ยเราแต่งแน่นเลยแล้วกันเอาแบบแน่นเลยคือของมันเยอะมากเลยเอาแน่นเลยไม่ไหวว่ะ
เออ <laughs>
เรารู้สึกว่าเราไปทางนั้นไม่ได้จริงเรารู้สึกว่าเราไปแบบมินิมอลน้อยๆหน่อย
คือ นี่ก็ไม่มินิมอลนะ
ตอนแรกจีบอกว่าเราไม่แต่งเลยปะล่ะ
จริงๆจีอะชอบตั้งแต่ตอนที่มันวางแล้วมันเขียวเฉยๆอะมันน่ารัก
เออแต่อะไรก็สวยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใส่หน่อยใส่อย่างนี้ก็พอน่ารักด
อืม
ี นี่ก็คือฟืนนะคะเราก็เอามาวางไว้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆเป็นหนังสือ
decoration หนังสือปลอมเหมือนเดิม
เพราะว่าตรงนี้โดนต้นคริสต์มาสบังอยู่แล้ว
ก็ใส่อะแต่ว่าเออใช่
จริงจังกับมันมากนี้แล้วก็คริสต์มาสเราก็เปลี่ยนเป็นพวกต้นคริสต์มาสเทียนอันนี้เกียร์แล้วก็ใส่เทียนไว้แล้วก็อันนี้ไดโซ
อืม อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเขากำลังขนต้นคริสต์มาสไป
แล้วก็ลูกสน
เทียนเออลูกสน
อะไร
ส่วนมุมนี้มันจะเป็น favorite corner ของจีมุมใหม่ขนมและไวน์ <laughs> ทุกคนชั้นวางไวน์เนี้ย
ถูกมากเก้าร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก แล้วก็เราก็มีต้นอีกแล้วก็มีขนมให้เพื่อนๆเนาะแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตัวที่เมื่อกี้มันห้อยขาอันนี้จะเป็นห้อยขาอีกแบบหนึ่งของไดโซเหมือนกันปะ
อืม อืมไดโซเหมือนกัน
แล้วก็บนจริงๆเราก็เปลี่ยนนิดเดียวเองอะ
อ่าก็วางหนังสือเหมือนเดิมแหละแล้วก็ต้นแล้วก็พวกตัวเล็กๆต่าง
ยังเป็นหนังสือเหมือนเดิม จีชอบตัวเล็กๆพวกนี้มากจริงมันเป็นตัวห้อยของแบบต้นคริสต์มาสแต่จีรู้สึกว่ามาวางแล้วมันดู
ๆอืม
มันดู cute มาถึงมุมสุดท้ายนะครับ
คือเขาพูดไม่หยุดตอนแรกบอกว่าไม่อยากพูดแล้วตอนนี้ขอพูด
มาถึงมุมสุดท้ายเป็นมุมที่ดีภูมิใจนำเสนอ ก็คือเป็นของตกแต่งที่เราซื้อเดิมๆนั่นแหละแต่เราก็เอามาวางมุมนี้บ้างอย่างเช่นเทียนอันนี้อยู่มาตั้งแต่แบบบ้าน <laughs> ตั้งแต่ home tour
<laughs> อันนั้นคือขวดเปล่าแล้วเราก็เอาต้นวอลนัทกับ
เปล่า วอลนัทใส่ขวดโหลมีตุ๊กตาจิ๋วๆเหมือนเดิมอันนี้เจ๋งมากทุกคนแพงมากด้วยมันเป็นบ้านสามหลังที่นะบอกว่าเฮ้ยเราควรจะวางตรงนี้นะเพราะว่าเราซื้อมาแพง
อืม
ตอน
<laughs> เพราะว่าตอนแรกอะมันไปอยู่ตรงนู้นทุกคนแล้วมันก็หลบอยู่ข้างหลังนะบอกเฮ้ยไม่ได้แกต้องมาอยู่ตรงนี้แกมีมูลค่า
อันนี้ก็สายสนที่เราใช้พันบันไดแต่ว่าเรามาตัด
ตัดอันนี้ไปซื้อมาเป็นเส้นเท่าไหร่
สองเมตรเจ็ด
เส้นยาวๆแบบเนี้ยยาวๆแล้วเราก็เอามาตัดด้วยครีม
ใช่สองเมตรเจ็ดสามร้อยห้าสิบบาทมันหนามากมันสวยมาก
อืม อันเนี้ย the best
อันนี้สวยมากเขาไม่ขายนะมันเป็นของ
เขาไม่ขายเขาตั้งโชว์เราไปขอร้องเพราะเราเห็นเขามีสองต้นเราเลยบอกว่าขายไหมคะเขาบอกว่าอืมต้นนี้ของเขาเองเออขอซื้อได้ไหมคะเขาก็ใจดีขายให้เราเราก็โอเค
มันเป็นของ เขาก็ขาย
happy แล้วก็โซนนี้เป็นโซนของเขาไอเดียเขานะคะให้เขาบอก
เป็นโซนยิงโปรเจคเตอร์ก็เป็นสิ่งที่ชอบนะก็เลยยิงโปรเจคเตอร์เราก็เนี่ยฟืนที่เหลืออีกของสี่สิบกิโลที่เราสั่งมาก็จะมาวางตรงนี้บวกกับของขวัญที่ข้างในน่าจะเป็นคอนเฟกตรงนี้ก็หนังสือ
อืม เราห่อคอนเฟกหนังสือเอาหนังสือมาห่อ
เออแล้วก็มีหนังสือวางไว้อันนี้ก็อีกตะเกียงไม่ได้น่ารัก
แล้วก็ตะเกียง น่ารักจ้า
นี่เป็นมุมที่ภูมิใจนำเสนอมาเพราะจิ
ใช่เพราะว่าเขาคิด
คือคือเราพยายามอยากจะมีเตาผิง
เออไม่รู้จะ
เออไม่รู้จะไปวางตรงไหน
ตอนแรกอะคิดว่าเตาผิงจะไปอยู่ตรงนู้นดีไหมแต่ไม่ได้เพราะว่าถ้าวางโปรเจคเตอร์มันจะต้องมาลอยๆอยู่ที่พื้นเราก็เลยมาวางโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะแทน
โอเค
นี่แหละ home tour Christmas สไตล์จริงๆอะนับอะอยากจะพูดว่าเฮ้ยมินิมอล
เวอร์ชันเรา <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่มินิมอล
ไม่มินิมอลใช่ปะ
ไม่ไม่นี่ไม่เรียกมินิมอลจิวะ
นี่แหละ home tour Christmas สไตล์เราเออก็คือ
<laughs> เราใช่ก็คือแบบนี้
เป็นแบบอยากวางอะไรก็วาง
อืม
ชอบอะไรก็ซื้ออะไรแบบนี้แต่ว่าหลักๆเลยอย่างที่บอกก็คือคิดมาแล้วว่าของบางอย่างใช้ได้
ใช่ เออมันคือคือมันยังเป็น
นำนำไปใช้ต่อได้
มันยังเป็น decoration ของบ้าน
อืมของบ้านเราได้ด้วยแล้วก็ต้นไหนคิดว่าถ้าปีหน้าไม่ได้ใช้แต่จริงๆก็คือจะเก็บไว้ใช้ทุกปีแหละเพราะเราก็จะแต่งทุกปี
อืม เออจิว่าต้นนี้อยู่แล้วต้นนี้เราเราน่าจะใช้ทุกๆปีหลังจากนี้
ใช่ แต่ถ้าอันไหนที่ปีหน้าไม่ได้ใช้นะก็วางแผนไว้แล้วแหละว่าจะขายปล่อยมือสองในราคาที่แบบไม่ได้แรงมากเพราะว่าเราก็คิดว่าทุกปีมันจะมีคนที่แบบแต่งคริสต์มาสอยู่แล้วมีคนต้องการของพวกนี้อยู่แล้วถ้าซื้อซื้อใหม่แล้วมาซื้อต่อเราในมือสองก็น่าจะถูกลงเพราะว่าเราก็แค่ใช้ตั้งแล้วก็เก็บเก็บไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ใช่ เราแค่ใช้แค่นี้เออใช่ใช่ ถูกต้อง
ก็ประมาณนี้นะคะชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันมานะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน
ครับ
Happy New Year ด้วยค่ะ
Happy New Year ล่วงหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญใช่โย่ว่าไม่หรอกขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้
อย่างนั้น
เป็น situation ที่ดีที่สุดตอนนี้
อืม
โอเคครับ